Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly, uh.
เอาละครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball ด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับพี่โดร่างแจกฟรีนะครับ ก็นานๆทีจะมีร่างไฮไลท์นะครับสำหรับพี่โดนะพี่โดร่างนี้นะครับก็จะเป็นจากอีเวนต์นะครับที่ให้เลือกจากนักเตะอังกฤษกับนักเตะโปรตุเกสนะครับอันนี้ดีมากเลยนะที่ให้เลือกนะครับแทนที่จะให้สุ่มนะเลือกอะดีแล้วนะครับเป็นอีเวนต์ทั้งทีนะแล้วก็การอัพ stat ของพี่โดร่างนี้นะครับผมอัพแบบ auto เอานะเออมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับอัพแบบ auto น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับการ์ดไฮไลท์ธรรมดานะแล้วก็ stat ที่ผมได้มานะครับเป็น เก้าสิบเก้า นะแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นโค้ดที่บวก stat นะครับโค้ดแบบใหม่นะแต่ถ้าเราใช้โค้ดที่มีค่าพลัง แปดสิบแปด นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมก็ใช้เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับเป็นตัวเก่าเลยอ่าเป็นครองบอล แปดสิบแปด นะครับก็พลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะอ่าถ้าจะให้ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็คงต้องใช้โค้ดที่เป็นแบบโค้ดพิเศษนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าพี่โดร่างนี้เขาเป็นร่างแบบไหนนะครับก็เป็น play style เดิมๆเลยก็คือ Goal Poacher นะครับสำหรับพี่โดนะส่วนการยืนตำแหน่งนะครับก็เหมือนเดิมเลยหน้าเป้าหน้าต่ำปีกซ้ายปีกขวานะครับแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือไปยืนหน้าเป้านะครับดีที่สุดแล้วต่อมาก็มาดู stat กันดีกว่านะครับอ่าจุดเด่นของพี่โดเลยร่างนี้ก็คือการหาช่องครับการหาช่องเนี่ยสูงมากเลยครับอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะแล้วก็การคุมบอลอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เลี้ยงบอล เจ็ดสิบเก้า ครองบอล เจ็ดสิบห้า นะครับอันนี้เป็นพี่โดร่าง สามสิบเก้า แล้วเนาะจะให้พิวก็ไม่ใช่นะครับอ่ะแล้วก็ส่งสั้นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด ส่งยาว หกสิบสาม แล้วก็ในส่วนของการจบสกอร์ครับจบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบแปด นะแล้วก็โหม่งบอล แปดสิบสาม เล่นลูกตั้งเตะ แปดสิบ แล้วก็ปั่นโค้ง แปดสิบสาม นะครับก็การจบสกอร์ยังถือว่าโอเคอยู่ยังใช้ได้ครับต่อมาก็จะเป็นความไวนะครับความไวอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะแล้วก็ speed ต้น แปดสิบแปด นะครับมันไม่ได้ช้านะแต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดที่แบบว่าไปวิ่งแข่งอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ Kick Power นะครับ Kick Power ก็ยังดีอยู่ เก้าสิบสอง นะครับถือว่ายิงแรงอยู่แล้วก็จัมป์อยู่ที่ แปดสิบห้า นะแล้วก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ balance เจ็ดสิบหก แล้วก็ stamina นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะมันก็พอเล่นได้ทั้งเกมครับเพราะว่าโดเขามี Fighting Spirit ทุกร่างนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้เท้านะครับถนัดสองเท้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่โดนะแล้วก็ฟอร์มเป็น standard นะครับการป้องกันอาการบาดเจ็บเป็น High อ่ะแล้วก็มาดูสกิลกันครับ สกิลพี่โดครับก็จะมี Scissor Fake นะครับไอที่แบบโยกหลอกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ Chop Turn ครับ แล้วก็มีอ่าโหม่งบอลมี Knuckle Shot นะ Long Range Shooting ยิงไกลครับ Acrobatic Finishing ก็ปั่นจักรยานอากาศอะไรพวกนี้เนาะสกิลต่อมาก็จะเป็น First Time Shot นะครับยิงจังหวะแรกอ่าแล้วก็มีสกิลยิงจุดโทษนะ มีสกิลกัปตัน แล้วก็ Fighting Spirit นะครับสำหรับพี่โดร่างนี้สกิลเนี่ยเออมันเป็นสกิลของโดในยุคตอนที่แบบแกยังพอพลิ้วๆอยู่นะครับ Scissor Fake Chop Turn อะไรเงี้ยเนาะ Chop Turn ยิงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มสกิลนะครับพูดตามตรงว่าการเพิ่มสกิลสำหรับร่างไฮไลท์เนี่ยมันก็พูดตามตรงว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก ส่วนหนึ่งเลยก็คือไอไอเทมสกิลเนี่ยมันค่อนข้างหายากครับคือถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้กับพวกแบบนักเตะ Showtime หรือว่าพวกตำนาน epic อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับมันจะคุ้มกว่า ถ้าเอามาใช้แบบอัพตัวแบบเนี้ยมันส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับเล่นปกติไปก่อนดีแล้ว เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับสำหรับพี่โดครับก็เป็นร่างแจกอีกหนึ่งร่างนะครับที่ก็ stat เนี่ยพูดตามตรงว่ามันก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรมากมายนะครับเอาจริงๆร่างพิเศษของโดทุกร่างเนี่ยมันเป็นร่างที่พอเล่นได้นะครับอ่ายกเว้นพวก Showtime เนาะ Showtime เนี่ยจะเก่งแล้วนะครับแต่ว่าร่างพวกโดเป็นที่เป็นร่างแจกหรือว่าร่างสุ่มการ์ดเขียวการ์ดม่วงเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันก็ยังเก่งอยู่แต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์แล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะเออสำหรับพี่โดนะครับแล้วก็สำหรับพี่โดร่างนี้ครับก็ข้อดีของโดร่างนี้คือเป็น goal poacher ที่ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งแข่งกับใครอะนะครับหาจังหวะแทงทะลุช่องแล้วก็ยิงจังหวะแรกเลยเนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะมากๆนะครับก็ส่วนลูกกลางอากาศเนี่ยมันก็ยังพอได้ครับอันนี้ดวงไม่ดีครับแหม่มงจนเสานะครับ ก็ตอนเล่นโดเนี่ยผมก็พยายามแบบเล่นตามจังหวะเกมครับแบบไม่ฝืนอะไรมากแบบปล่อยให้เขาหาพื้นที่เอาเองแล้วพอเขาอยู่ในพื้นที่ที่ดีอ่ะมันจะมาเองเว้ยสกอร์เนี่ยมันจะมาเองเลยเป็นตัวที่แบบว่าหาช่องดีนะครับอ่าอันเนี้ย chop turn ยิงเนี่ยเห็นไหมเออมันมีท่า chop turn ท่า scissor fake นะครับสกิลเนี่ยค่อนข้างกลับมาเลยเนี่ยครับลูกอากาศครับไปเปิดโขกเข้าไปครับกลางอากาศนี่ยังได้อยู่นะผมว่านะแล้วก็พวกลูกยิงประหลาดๆครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะอันเนี้ยเนี่ยเออเนี่ยจังหวะนี้ครับเนี่ยโมงไปปะทะกับกองหลังเขาครับแต่บอลตกหาโดอยู่ครับอ่าอันนี้ยังมีแบบการพลิกยิงท่าที่ไม่ถนัดเนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่ครับอ่าแล้วก็ยิงจังหวะนี้ปั๊บอื้อหือคือแบบเป็น goal poacher ที่ไม่จำเป็นต้องแทงทะลุช่องวิ่งแข่งอะ หาพื้นที่เล่นเอาครับอันนี้คือผมก็งงเหมือนกันเออได้เฉยวะเนี่ยวิ่งสอดเข้ามายิงครับเนี่ยส่วนตัวเล่นมาเกือบสิบแมตช์เนี่ยผมว่ามันยังโอเคอยู่ในด้านของการจบสกอร์ครับการเข้าทำประตูอะไรเงี้ยการใช้เท้าใช้ลูกโหม่งเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันไม่ได้แล้วอ่ะเออถึงความเร็วจะแปดสิบกว่านะแล้วก็สปีดต้นแปดสิบแปดใช่ไหมมันไม่ได้แล้วครับพูดตามตรงว่า ในยุคตอนเนี้ยที่ถ้าเราเอาไปเล่น ดี หนึ่ง ดี สอง เนี่ยเจอแน่ๆกองหลังแน่นๆนะครับก็กองหลังยุคนี้นะ speed นะคุณเอ้ยไปเจอ ดี หนึ่ง ดี สอง เนี่ยแบบเก้าสิบ up อะเออ speed กองหลังเก้าสิบ up อะทุกวันนี้นะครับกองหน้าที่แบบว่าช้าๆเนี่ยเล่นยากมากๆยกเว้นแต่ว่าจะมีตัวแบบเตะสายแบบ killer pass เลยเออมันจะเล่นง่ายขึ้นมาบ้างครับสำหรับกองหน้าที่ไม่ได้เร็วแต่ว่าจบสกอร์ดีอะไรเงี้ยมีตัวจ่ายบอลดีๆมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับก็สำหรับโดมีประมาณนี้ครับเป็นตัวธรรมดาแต่ว่าถ้าเรารี ไอ ดี ใหม่สมมติว่าปั้น ไอ ดี ใหม่เลยมีโดไว้ก็ไม่เสียหายครับสำหรับร่างนี้ถือว่ายังเก่งอยู่นะสำหรับผมนะครับก็สำหรับพี่โดคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่สละเวลามาดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีนะครับ